สวัสดีค่ะ ช่องอูกำขืนค่ะ เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเดือนเจ็ดกราปีสองพันยี่สิบห้าพายุวิภาเข้าก็เฮ็ดหือนำทมบ้านทมเมืองทางเหยาค่ะ เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดตีป่นมาฝนตกตึงวันตึงคืนเฮ็ดหือนำซ้ายล้นฝั่งไหลเข้าท่วมหลายตีมว่าเมสายตะกิเลกโป่งทุนถึงหน้าอกยาวหวานไผที่อยู่จำน้ำก็เฮไลเก็บขอบเก็บโคไว้ตีสูงค่ะและเอาโตออกมาอยู่ตีสูงไปทาค่ะเนาะโกนักเลอเหมือนปีที่แล้วค่ะ อันที่ตุกก็เห็นอยู่นี่ก็เป็นวานป่งทุนค่ะเพราะว่าฝนยังตกตี้ๆอยู่ก็นำที่ทมเหลือเก่าทางค่ะเนาะตุกก็ก่อนระวังกันไว้ผ่องค่ะเดี๋ยวที่ป้าตุกก็ไปชมบรรยากาศน้ำท่วมตีเจียงตุงของเฮาค่ะ
อันตั้งตำนำขัก
ฝนตกหาลงหาใหญ่ติดต่อกันหลายวันเฮ็ดคือนำทมเจียงตุงของเฮาค่ะนำทมหลายวันหลายเอิงตีทมนักนักน้ำน้ำก็คือบ้านกวางกัดเต่ากัดบุงบ้านปอกกัดซีพุ่มไหลไข่ไหลกัง วัดซาวหลายเอิงหลายวันว่าอันนำล้นฝั่งไหลเข้าหมู่บ้านหลายตีเฮ็ดถือขอนตั้งขาดว่าแล้วว่าอัน เจ้าบ้านเจ้าคงก็เลยออกมาจ่อยกันตับน้ำปานฝายว่าอันเขาคือพ่อแม่พี่น้องตั้งหลายอยู่รอดปลอดภัยอยู่ดีกินหวานกันค่ะสวัสดีค่ะช่องอูกำขืนค่ะ